มาดู ประตูหลังนะครับอันนี้ สวัสดีครับ อุปกรณ์ตกแต่งเซเลริโออีกตัวหนึ่งนะครับที่เราจัดมาก็คือเบ้าประตูนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาติดตรงนี้ซูมมา นี่ครับของเก่าเนี่ยเราเคยติดแบบ เป็นสติ๊กเกอร์เป็นยางนะครับเป็นยางกันรอยแต่ว่า นานๆไปมันจะเป็นรอยคราบนะครับ มองเห็นนะครับเป็นคราบน้ำ เดี๋ยวเราจะมาลอกตัวเก่านี้ออกนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณ4อันเนี่ย100 บาทนะครับ อยู่ไม่นานก็ไม่สวยละ เดี๋ยวเราตัวนี้ใส่ มาดูสินค้าตัวนี้กันก่อนนะครับสินค้าตัวนี้ได้มาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา275 บาทถ้าใครสนใจทำตามก็เดี๋ยว จะวางลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าเข้าไปใน ลาซาด้า นะครับมันจะมีรูปประกอบก็คือรถยนต์ Celerio รุ่นใหม่นะครับแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับมันคือรถรุ่นนี้แหละนะครับเขาทำภาพประกอบไม่ถูกต้อง นะครับเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าใช่รุ่นนี้หรือเปล่านะครับ มาหนึ่งอันก่อน เห็นเขารีวิวกันว่ากาวตัวนี้มันให้มาน้อยนะครับเราก็ควรจะ มีตัวเสริมเดี๋ยวเราติดเพิ่มเข้าไป เดี๋ยวเราลองเทียบให้ดูนะครับว่าใช่รุ่นเดียวกันไหมที่ขายในประเทศไทยนะครับรถยนต์รุ่นนี้ นี่นะครับ เข้าเบ้ากันพอดีเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลอก เวลาจะเอาเข้านี่ก็ ยก ตัวจับนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาลอกของเก่าทิ้งกันนะครับนี่ถ้า แสะออกได้ละ นี่ของเก่าเรา ไม่ ล้างกาวออกแล้วก็เอาน้ำยาล้างรถ ล้างอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อ ให้คราบกาวมันออกดีๆ ถ้าฝืดๆก็แสดงว่าสะอาดดีละ เดี๋ยวเช็ดให้แห้งแล้วเรามาเริ่มติดกันเลยทำความสะอาดให้แห้ง ให้ฝืด เดี๋ยวเรามาเริ่มติดกันเลย พวกนี้เราติดเพิ่มนะครับเนี่ย กลัวมันไม่อยู่ ตอนนี้เราลอก อะไรนะกาวสองหน้าออกแล้วพร้อมติดแล้วนะครับ มาดูกัน นี่ครับยกไอ้มือจับออกมาก่อนครับ อ้าวรถออกมาด้วย เล็งเบาๆก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย ข้างล่างก็จะอ้าๆนิดหนึ่ง กดกาวลงไปดีๆนะครับ แล้วแต่เราจะวางตำแหน่ง เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดู ประตูหลังนะครับอันนี้ เรามาดูด้านซ้ายกัน นี่นะครับ ซ้ายด้านหน้านะครับนี่ เป็นอันว่าเรียบร้อยติดไม่ยากนะครับ ครับแต่สินค้าก็ราคา 275 บาทนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็มาทำคลิปทดสอบให้ดูนะครับว่าที่เขาขายในสินค้าออนไลน์นะครับมันขึ้นรูปเป็นรถเซเลริโอปี 2021 นะครับ จริงๆแล้วเบ้ามันสามารถใส่กับรถเซเลริโอที่ขายในไทยปัจจุบันนี้เราได้นะครับพอดีเป๊ะๆเลย ก็จะมีอาข้างล่างนิดนึงนะครับก็เสริมกาวเอาตรงขอบตรงนี้ ครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ